วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ
นี่ ซื้อ iPhone ห้า เอส กับ เอ ไอ เอส วันนี้ รับส่วนลดทันที เจ็ดพัน บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ เอ ไอ เอส
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา เอ ไอ เอส ดี ได้ฟรี โนเกีย อาชา ห้าศูนย์สาม
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่าย เปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ เอ ไอ เอส Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ จาก เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
วันนี้บรรยากาศคึกคักมีสีสันมากเป็นพิเศษคุณสุทธิชัยนะครับ
ครับเรามาอยู่ที่ Nation Downtown Studio ครับที่สยาม Discovery ความว่าห้องข่าวฉุกเฉินนี่มันต้องมีความคึกคักนะครับคุณเทพชัย
ครับ
และก็เรามาตั้ง ห้องส่งที่เนี่ยกลางใจ เมืองกลางใจผู้คนและก็กลางใจคนดูจริงๆครับแต่ว่าวันนี้เรื่องร้อนการเมืองนี่จะต้องเอามาวิเคราะห์กันกลางเมืองอย่างนี้แหละ
ใช่ครับมีหลายประเด็นที่มันประดังขึ้นมาในวันสองวันนี้ซึ่งผมคิดว่าฟังดูแล้วมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องแต่ทำไปทำมาทุกอย่างมันโยงกันหมดเลยนะครับ
ครับ
การเลือกตั้งทั่วไปจะมีขึ้นวันไหน
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดีคุณยิ่งลักษณ์จนถึงขั้นทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองหรือเปล่า การเผชิญหน้าทางการเมืองระหว่างมวลชนของซีกรัฐบาลและฝ่ายที่ขับไล่รัฐบาล จะนำไปสู่การนองเลือดหรือไม่ คนในตระกูลชินวัตรจะยอมเสียสละทางการเมืองหรือเปล่า ทหารจะปฏิวัติหรือไม่โอ้นี่เป็นคำถามที่ใหญ่มากเลยนะคุณสุวิชัย
นะครับแล้วมันก็จะพัวพันไปหมด อันนี้ขยับไอ้นั่นก็ขยับตามถ้าไอ้นี่ไม่ขยับไอ้นี่ก็จะอยู่นิ่งได้ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าวันนี้กกตเชิญพรรคการเมืองไปปรึกษาหารือแม้ตั้งแต่เช้าก็ลุ้นกันจะมีการถ่ายทอดสด และก็ไม่ถ่ายทอด ประชาธิปัตย์ตอนแรกว่าจะไปแล้วก็ไม่ไปแล้วอยู่ดีๆก็มีท่านพระพุทธอิสระนำทีมมาอีกด้วย จบตกลงเนี่ยวันนี้สรุปได้ไหมว่าจะเลือกตั้งใหม่วันไหน
ข้อสรุปเหมือนเดิม
ครับ
ก็คือยังไม่มีความชัดเจน
อ้าวเจอกันกี่ชั่วโมงเนี่ยยังหาข้อสรุปอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ยังไม่มีความชัดเจนยังไม่มีความคืบหน้าว่าจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้เมื่อไหร่เพราะว่าในการมาหารือวันนี้ต้องบอกว่า เมื่อประชาธิปัตย์ไม่มาเนี่ย ฝ่ายที่มาก็คือกกต.
ครับ
ส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคเล็กๆซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพรรคที่เคยหารือกับพรรคเพื่อไทยมาแล้ว
ครับ
แล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าต้องการให้จัดการเลือกตั้งภายในหกสิบวัน
อืม
ก็คือยึดตามกรอบของรัฐธรรมนูญเดิมที่บอกว่าเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
ครับ
ก็ให้จัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
ครับ
ซึ่งวันนี้พรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยพยายามมาให้เหตุผลกกต.ว่าควรจะต้องจัดการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันมีปัญหามากมายตามที่เมื่อวานพรรคเพื่อไทยก็ไล่เรียงมา
ครับ
แต่ถึงที่สุดวันนี้กกต.ก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะให้คำตอบชัดเจนได้แต่ก่อนหน้านี้กกต.ก็พูดเอาไว้ในแนวทางของกกต.เนี่ยมองไปที่กรอบ
อืมครับ ครับ
เก้าสิบ วัน
อืม
ห่างไปจากที่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยมองเอาไว้ว่าไม่ควรจะเกิน หกสิบ วัน
ครับ
วันนี้กกต.บอกว่าจะรับฟัง แต่ไม่ได้ บอกชัดเจนว่าจะดำเนินการตามที่ฝ่ายพรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคเล็กๆต้องการค่ะ
แล้วทำไมถึงเดิมที่จะถ่ายทอดแล้วก็ไม่ถ่ายทอดเป็นการชิงไหวชิงพริบระหว่างรัฐบาลกับกกตใช่หรือเปล่า
ครับความ
แน่นอนค่ะ เพราะว่า ต้องบอกว่าการที่จะถ่ายทอดเป็นเกมที่ฝ่ายรัฐบาลเป็นคนกำหนด
อืม
อืมครับ
จากเดิมที่ทางกกต.เป็นคนเริ่มต้นบอกว่ายินดีถ้า สื่อใดต้องการที่จะถ่ายทอดสด แต่ปรากฏว่ารัฐบาลโดยสอรส คว้าหมับ โดยการบอกว่า สั่งให้ช่องเก้าและช่องสิบเอ็ดไปถ่ายทอดสด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเกิดคำถามขึ้นมาว่ารัฐบาลคิดอะไรอยู่ ที่ต้องการให้มีการถ่ายทอดสด ซึ่งแน่นอนว่า รัฐบาลกับกกต.คือไม้เบื่อไม้เมากัน
อืม
การที่จะมีการถ่ายทอดสดอาจจะเป็นการ เหมือนกับว่าประจานกกต.หรือเปล่า
ครับ
เป็นเวทีที่ให้รัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาแสดงจุดยืนทางการเมือง
อืม
หรือเปล่านะครับเพราะความจริงไม่มีคนคาดหวังสูงนักนะว่าประชุมวันนี้จะได้ข้อสรุปเรื่องวันเลือกตั้งหรอกเพราะว่าทั้งสามฝ่ายซึ่งตอนแรกรวมประชาธิปัตย์ด้วยที่บอกว่าจะไปร่วมใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ไหมครับจุดยืนนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับกกต.บอกนู่นเลือกตั้งปลายเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
อืม
นะครับพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลบอกว่ากลางเดือนมิถุนายนประชาธิปัตย์บอกว่ามันต้องปฏิรูปก่อนถ้าจะเลือกตั้งมันต้องนำไปสู่การแก้ปัญหาซึ่งก็หมายความว่าไม่พร้อมจะร่วมการเลือกตั้งถ้าจะมีขึ้นในกรอบเวลาที่ทั้งกกต.หรือว่าที่พรรครัฐบาลเนี่ยอาจจะมีความเห็นร่วมกันนะครับ
ครับ อืม ครับและพรรคประชาธิปัตย์ทำไมแรกเริ่มเดิมทีคุณอภิสิทธิ์บอกว่าจะไปกับคุณชำนิศักดิ์เศรษฐ์และนาทีสุดท้ายนี่เบี้ยวเฉยเลย
กลายเป็นว่าวันนี้พระพุทธอิสระไปที่โรงแรมที่จัดเวทีหารือแทน
ครับ
ก็คือว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตามที่เป็นทางการและเขาแจ้งหนังสือมาที่กกต.ก็คือว่า เกรงว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัย
อืม
เพราะว่าในวงหารืออาจจะมีการปะทะคารมหรือว่าอาจจะมีการใช้กำลังกันหรือเปล่า
ครับ
คือถ้ามองไปก่อนหน้านี้ก่อนที่มีเหตุการณ์มีการประชุมอะไรต่างๆเนี่ย เคยมี คนที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์ก็บุกไปที่ชุมนุมเหมือนกัน แต่วันนี้ก็ต้องชัดเจนว่า
อืม
กลุ่มที่ไปร่วมประชุมเนี่ย นอกจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะมองได้ว่าส่วนที่เหลือเป็นอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ก็เลยอ้างเหตุผลเรื่องความเกรงเรื่องความปลอดภัย
แต่ความจริงก็รู้ตั้งแต่ต้นแล้วนี่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเดียวกับพรรคเพื่อไทยที่ไปประชุมวันเนี้ย
แต่วันนี้มีกรณีของพระพุทธอิสระ
อืม
ก็อาจจะมีคนมองว่าก็เตรียมกันเองกันแหละคุณเทพชัยว่าไหม
ที่
ใช่ก็แน่นอนถ้าอีกฝ่ายฝ่ายตรงข้ามมันต้องมองว่าทั้งหมดที่เป็นการจัดฉากอยู่แล้ว
เพราะว่าประชาธิปัตย์ยังคิดว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งใช่ไหมคราวหน้าถ้าออกมารูปนี้
ถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่าประชาธิปัตย์ไม่กล้าที่จะบอกว่าตัวเองจะลงหรือว่าไม่ลงเลือกตั้งเพราะว่าสถานการณ์การเมือง ยังไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนว่าจะมีการเลือกตั้งหรือเปล่า
หรือประชาธิปัตย์รอให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินรอปปชก่อนจังหวะ
ครับ
การเมืองช่วงนี้อาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยมันหัวเลี้ยวหัวต่อมาก
คือแน่นอนผมคิดว่าการที่ประชาธิปัตย์จะลงเลือกตั้งหรือไม่ หรือพรรคเพื่อไทยจะผลักดันให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วเนี่ยมันจะถูกโยงไปถึงคดีของคุณยิ่งลักษณ์ในศาลธรรมนูญนะครับเพราะว่า
อืม
เพื่อไทยก็พูดตลอดว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่มันต้องเดินหน้ามันไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็รู้ดีนะครับว่านั่นเป็นหลักประกันที่แน่นอนที่สุดในการทำให้มีความมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณยิ่งลักษณ์จะอยู่หรือไปครม.ชุดนี้จะอยู่หรือไปเนี่ยสุดท้ายแล้วอีกไม่นานถ้าการเลือกตั้งเป็นไปตามกรอบที่พรรคเพื่อไทยต้องการนะ
ครับ
ก็จะกลับมามีอำนาจทางการเมืองได้อีก
อืม
แต่คำถามใหญ่ซึ่งถูกถามมา สองสาม วันแล้วคุณทักษิณ ที่สื่อผ่านคนในพรรคเพื่อไทยมานะครับก็คือว่า คนในตระกูลชินวัตรพร้อมที่จะเสียสละทางการเมืองวันนี้นักข่าวก็ถามคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณยิ่งลักษณ์พูดอยู่ สามประเด็นหลักๆอย่างแรกก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์ยืนยันว่าไม่เคยคุยกับคุณทักษิณและครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อ
อย่างที่สองคือคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าตัวเองไม่ยึดติดกับตำแหน่ง
อืม
แต่อย่างที่สามก็คือว่า พร้อมจะเสียสละถ้าจะทำให้ ประเทศชาติสงบ คือหมายถึงว่าไม่ยึดติดกับตำแหน่งแต่ถ้าจะให้คุณยิ่งลักษณ์เสียสละก็หมายถึงทุกคนต้องมาอยู่ในกรอบกติกาและทำให้ประเทศชาติสงบ
ก็ยังไม่ชัดเจนอีกว่าแปลว่าตระกูล
ไม่ชัดเจน ยังวนอยู่ที่เดิม
ใช่
ชินวัตรจะเว้นวรรคทางการเมืองไหมก็ไม่ชัดและที่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าไม่ได้คุยกับคุณทักษิณเรื่องนี้ก็ไม่จำเป็นต้องคุยนะ
ใช่ใช่
ความจริงคุณทักษิณอาจจะคิดแทนน้องก็ได้แล้วฉะนั้นประเด็นคงไม่ได้อยู่ที่ว่าได้คุยหรือไม่คุยกันประเด็นอยู่ที่ว่าตกลงมีการเสนอเงื่อนไขนี้ในการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการหรือไม่
ใช่ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าเรามองโดยภาพรวม ทั้งหมดนี้ทางฝ่ายรัฐบาลก็ยังยืนยันว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรอบ
อืม
ต้องยึดตามกรอบและต้องเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
อืม
ซึ่งฝ่ายรัฐบาลบอกว่าจะเป็นคำตอบที่จะทำให้สามารถแก้ปัญหาต่างๆของบ้านเมืองได้
ครับ อีกประเด็นหนึ่งที่มันเงียบไปละหลายสัปดาห์อยู่ดีๆก็กลับมาอีกก็คือเรื่องการปฏิวัติ
ครับ
แล้วคนที่จุดประเด็นขึ้นมาก็ถ้าเป็นไปตามข่าวที่เราได้รับเนี่ยก็คือคุณทักษิณนั่นแหละ
ครับ
ที่แสดงความเป็นห่วงใยว่าอาจจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น และบังเอิญก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่คนในพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณเฉลิมอยู่บำรุง พูดไหมเมื่อวานนี้ไงบอกว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเกิดสุญญากาศทางการเมืองเนี่ยโอกาสนองเลือดก็เกิดขึ้น ถ้านองเลือดเกิดขึ้นมันแปลว่าอะไรมันก็หมายความว่าบ้านเมืองต้องวุ่นวายก็หมายความว่าทหารอาจจะจำเป็นต้องออกมาเพราะฉะนั้นข้อสังเกตของหลายๆคนก็คือว่าเอ๊ะมันมีความเชื่อมโยงกันแล้วป่ะระหว่างที่คุณทักษิณสื่อผ่านคนในพรรคเพื่อไทยมากับที่คุณเฉลิมพูดหรือคนที่ออกมาแถลงการเมื่อวานนี้ของพรรคเพื่อไทยที่เจ็ดข้อออกมานะครับที่พูดถึงเรื่องจุดยืนทางการเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นประเด็นของบทบาททหารเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาสำคัญอีกละแต่ผมเชื่อว่าวันสองวันเนี่ยนักข่าวเจอคุณประยุทธ์ก็ต้องถามประเด็นว่าจะปฏิวัติอีกหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
สถานการณ์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเองหรือว่าฝ่ายกปปสเองเนี่ย เขาก็ยอมรับว่าโดยสถานการณ์ของรัฐบาลและของกปปสเองหรือแม้กระทั่งจะมีองค์กรอิสระมาเกี่ยวข้อง ก็อาจจะไม่สามารถปิดเกมได้
อืม
อาจจะต้องใช้ทหารเข้ามาเป็นตัวสุดท้ายในการจะปิดเกมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมองว่าอาจจะปิดเกมที่ศาลรัฐธรรมนูญที่ทำให้เกิดภาวะสุญญากาศแต่ปรากฏว่าล่าสุดฝ่ายรัฐบาลไปงัดมาตราเจ็ด
ครับ
มาสู้เหมือนกัน
อืม
อ้าวก็ฝ่ายรัฐบาลเห็นว่าถ้าฝ่ายกปปสอ้างมาตราเจ็ดได้เขาก็อ้างมาตราเจ็ดได้
ล่าสุดพอรัฐบาลพูดถึงเรื่องมาตราเจ็ดเนี่ย ใน ช่วงแรกมีการประเมินกันเหมือนกันว่ากปปสก็อาจจะไปไม่เป็น
อืม
เพราะว่ากปปสเป็นคนพูดถึงเรื่องมาตราเจ็ดเองถ้าจะไปค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็จะลำบากแต่ล่าสุดเท่าที่ดิฉันเช็คจากทางฝ่ายกปปสมาชัดๆเนี่ย เขายังเชื่อว่า รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถใช้มาตราเจ็ดในการที่จะทูลเกล้าเพื่อขอให้มีพระบรมราชวินิจฉัย
ครับ
กรณีที่ฝ่ายรัฐบาลบอกว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความเกินอำนาจตีความให้ครม.พ้นทั้งตำแหน่ง ฝ่ายกปปสบอกว่า รัฐบาลไม่สามารถทำได้และจุดนี้เองที่มีการมองว่าถ้ารัฐบาลทำ อาจจะเป็นเงื่อนไข ให้ฝ่ายทหารต้องคิดและต้องขยับหรือเปล่า
อืม แต่ว่ามองในแง่พรรคเพื่อไทยมองในแง่ของรัฐบาลนี่กปปสก็ไม่มีสิทธิ์ใช้มาตราเจ็ดอยู่ดี
ในส่วนของกปปสเองก็แน่นอน
ใช่
แต่เป็นจุดยืนที่กปปสเขาก็ยืนยันมาตลอดว่า เขาต้องการที่จะปฏิวัติประชาชน
อ่าใช่
ต้องการประกาศเป็นรัฐาธิปัตย์ แล้วก็ตั้งรัฐบาลของประชาชนขึ้นมา
แต่ในประโยคนี้ทางรัฐบาลทางพรรคเพื่อไทยตีความว่ากปปสจะจับมือกับทหาร ในการที่จะเรียกว่า รัฐาธิปัตย์หรือจะเรียกว่ารัฐประหารก็เถอะ ลงท้ายที่สุดรัฐบาลสงสัยว่ามันก็เรื่องเดียวกัน
ครับหรือว่าทางพรรคเพื่อไทยบางส่วนนี้ดีกว่า เจตนาที่จะสร้างบรรยากาศสร้างเงื่อนไขให้มีการปฏิวัติ นะครับเพราะรู้ดีว่าการปฏิวัติเนี่ย พรรคเพื่อไทยอาจจะเสียหายเฉพาะในระยะเบื้องต้นใช่ไหมครับหมดจากอำนาจไป แต่ว่าระยะยาวแล้วเนี่ยใครก็ตามที่ปฏิวัติยึดอำนาจ ก็คงอยู่ไม่ได้อะ
อืม
แล้วทำไปทำมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะกลับมาสู่อำนาจทางการเมืองในอนาคตอันไม่ไกลนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ คือเมื่อวันก่อนที่คุณทักษิณพูดถึงเรื่องปฏิวัติตามที่มีรายงานข่าวมา แต่ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันบอกว่าฝ่ายคุณทักษิณเองนั่นแหละ ที่ต้องการให้มีการปฏิวัติ
อ้าวเพื่ออะไรล่ะ
เพราะว่าเขายังคิดว่าการที่จะเจรจาต่อรองกับทหาร
ครับ
น่าจะง่ายกว่าฝ่ายคุณสุเทพหรือเปล่า
อ๋อหมายความว่าให้ทหารปฏิวัติเสร็จเป็นรัฐเป็นรัฐบาลคุณทักษิณก็เจรจากับทหารง่ายกว่าอย่างนั้นเหรอ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกหมากเกมทุกด้านทุกเรื่องมันเกี่ยวพันกันไปหมด
มันก็
คืออย่างล่าสุดวันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีประชุมกันแล้วก็เรื่องการมีเปิดประชุมวุฒิสภา การที่จะขอเปิดประชุมวุฒิสภาวันนี้รัฐบาลยังไม่ได้พิจารณาแล้วก็บอกว่าเหมือนกับว่าโดยสรุปก็คือยังไม่จำเป็น
อืม
ที่จะต้องคุยเรื่องนี้ก็รอไปก่อน
แต่รัฐบาลก็จะซื้อเวลาต่อยังจะไม่ให้วุฒิสภาเปิด
ใช่
อ่า
ไม่ให้วุฒิสภามาเกี่ยวข้องเพราะว่าในภาพรวมของการเมืองเนี่ยต้องบอกว่าวุฒิสภาก็
อ่า
จะเป็นส่วนที่มีบทบาทสำคัญที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเกิดภาวะสุญญากาศ
ครับหรือว่าถ้าจะมองในอีกแง่หนึ่งบอกว่าที่มีความพยายามวิเคราะห์กันว่าคุณทักษิณหรือว่าคนในพรรคเพื่อไทยพยายามสร้างเงื่อนไขเพื่อปูทางให้ฐานปฏิวัติแล้วก็คุยกันเข้าใจมากกว่า นักการเมืองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเสียสละทางการเมืองของคุณทักษิณหรือเปล่า ใช่ไหม
ตีความอย่างนั้นได้ไหม
ไม่สามารถคิดได้เลยว่าเป็นความเสียสละยังไงค่ะ
เอาละครับ
แต่นี่แหละผมว่าเชื่อว่าการเจรจาก็ดำเนินไปโดยที่ไม่เป็นข่าวนั่นแหละต่อรองกันไม่สำเร็จก็มาออกข่าวทีนึง
ครับ
แล้วก็ยังมีการเจรจากันต่อและกลับมาอีกถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ยังเราจะได้ยินข่าวลือต่างๆนานานี่แหละครับ
คืนนี้พิเศษหน่อยครับเรารายงานมาจาก สตูดิโอข่าวใจกลางเมืองที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับบรรยากาศคึกคักมีสีสันมากเป็นพิเศษเลยนะครับช่วงนี้กลับไปที่ห้องข่าวครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย